ระดับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโทรมาเราเราเราต้องเราก็ต้องรับสายแล้วเราก็ต้องพูดคุยแต่เราก็ต้องอธิบาย ให้ท่านได้ได้เข้าใจท่านท่าน ท่านไม่มีทางที่จะรับทราบ ข้อมูลหรือรายละเอียดของสถานการณ์มากกว่ามากกว่าตัวตัวผมหรอกใช่ไหม
ก็คือว่าในสถานการณ์นี้เนี่ย
ก็ต้อง ก็ต้องอธิบายท่านฟัง
วันสองวันนี้
เรายังมีเวลาที่จะ
ที่จะเตรียมตัวใช่ไหมคะ
เตรียมเตรียมประเด็นต่างๆนะครับแล้วการงานพูดคุยกันก็ ก็ก็ จะต้องเกิดขึ้นอย่าง เราผมผมก็ต้องเชิญท่าน รัฐมนตรีที่ที่แน่นอนก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะครับแล้วก็ถ้าจำเป็นก็ เชิญ
ฝ่ายทหารด้วย
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดหรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมันจะผมทำทุกอย่างต้อง ต้องตรงไปตรงมามันมันก็ไม่ใช่บทเรียนนะ
พูดแบบนั้น หมายถึงว่า
มันก็เป็น มันก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำเพื่อให้เกิด
ครั้งที่แล้วมัน
สันติภาพในในภูมิภาคนี้ถูกไหมครับ